ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
เอ๊ะนั่นมันกล่องอะไรนะ ฉันขอเปิดดูหน่อยแล้วกันว่าในนั้นมันมีอะไร อืมนั่นมันจาน แล้วอันนี้ล่ะ เอ๊ะ เห็นมีอะไรเลยอะ โอ๊ย อะไรเนี่ย อืม กล่องสุดท้ายแล้วกัน ดูมันคึกคักอยากให้ฉันเปิดดีนักโอ้มีค้อนกับมงกุฎเหรอ เอ๊ะยังไงกันล่ะเนี่ยทำไมฉันรู้สึกว่าบัลลังก์ของฉันมันโคลงเคลงล่ะ ไหนฉันขอใส่มงกุฎหน่อยสิ ฮะ ฉันตัวใหญ่ขึ้นมาเลยอะ แต่ว่าทำไมเหมือนมีอะไรมาเคาะขาฉัน เฮ้ย นั่นมัน devil นี่ แหมทำร้ายฉันเหรอ ต้องเจอแบบไหน ฉันไม่กลัวหรอกนะ ฮะ มาเป็นขบวนเลยเหรอ แบบนี้แล้วฉันจะสู้ยังไงล่ะเนี่ย เป็นลมแบบ สวัสดีนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Minecraft อะอะไรเนี่ย สไปเดอร์ ทำไมนายมาทำใยแบบนี้ล่ะ รู้ไหมว่ามันสกปรกน่ะ ลงมาเลยนะ ฮะ มงกุฎเหรอ อย่าบอกนะว่า นี่คือสิ่งที่ท่านผอ.มอบให้เรา
มันคืออะไร
นั่นสิครูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ่า ผมว่ามันไม่ธรรมดานะครับมงกุฎอันเนี้ย ไหนผมขอลองหน่อยสิ
ว้าว
โอ้คุณครูครับผมตัวใหญ่ขึ้นมาเลยอะหัวผมทะลุเพดานเลยครับ
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อใส่มงกุฎแล้วเจ้าตัว devil จะมาหาเหรอ อ้าว เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปที่สนามแข่งขันกันเลยดีกว่า ไปกันเลย เอาล่ะ มากันครบแล้วใช่ไหม เอ๊ะ skeleton อยู่ไหนล่ะ
ผมอยู่นี่ครับคุณครู โอ้อยู่นี่ครับโอ้ยนั่นแหละครับผมจะไปหมดแล้ว
เอาล่ะ skeleton ลุกมาได้แล้ว มาตรงนี้สิ
ครับผม
ตอนแรกของวันนี้ เจ้า pigman แล้วกัน
ฮะ อุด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  เฮ้ย ได้เพชรด้วยอะอะไรอะขอหยิบไปก่อนละกัน อุดอุด
โอ้ฉันตัวใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยเหรอเนี่ย โอ้ เดินง่ายเชียวแหละ แล้วก็ต้องข้ามไปตรงนั้นใช่ไหม ว้าว สุดยอดไปเลยอะแต่นั่นมันลาวานี่ ฉันต้องหลบลาวาใช่ไหม หรือยังไงเนี่ยอ๋อฉันต้องขึ้นแผ่นนั้นไปใช่ไหม ว้าว วิ่งได้สะดวกสบายเลยล่ะ เอ๊ะเอ๊ะแต่ว่าเหมือนจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ devil อยู่ข้างหลัง น่ากลัวชิบเป๋
ฮะ เจ้าลาวาล่วงไปแล้ว
ฉันหยิบเพชรอันนี้แล้วกัน เฮ้ย แล้วฉันตัวตัวใหญ่ขึ้น เอาแล้วไงล่ะ เราจะวิ่งไปยังไงล่ะเนี่ย ฉันตัวใหญ่ขึ้นนะตก speed เลยล่ะ เย่รอดแล้ว โห ลาวาเต็มเลยเหรอเนี่ย ขอวิ่งทีอ่ะ Oh no!
นายไม่พ้นฉันเลย
เอาล่ะ skeleton
อ่าผมละครับ ผมไม่อยากวิ่งเลยอ่ะ ก็ได้ครับ โอ้ย ฉันไม่กลัวพวกแกหรอกนะพวกตัว
No.
devil อี ฉันผ่านแต่ละด่านมาอย่างง่ายดายแต่ว่าฉันจะไปด่านนู้นได้ยังไงล่ะเนี่ย
That was easy.
ขอคิดแป๊บนึงนะอ้าวฉันต้องกระโดดแล้วก็ลงตรงนั้นอ๋ออายไม่รอด
No.
คนถัดไปสลามแล้วกันพร้อมไหม
พร้อมก็ได้ครับคุณครูงั้นก็ต้องเป็นผมสินะ
โอ้ฉันไม่เคยตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะน่าตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะตรงนั้นมีเพชรอีกสามอันฉันขอทั้งสามอันเลยแล้วกันเอาสีแดงด้วย เฮ้ยนี่มันพวก devil นี่นาฉันไม่กลัวนายหรอกนะเพราะฉันตัวใหญ่แล้วอ้ายร้อนจังเลยอ่ะร้อนมากเลยอ่ะเออแต่ยังไงฉันก็ต้องลอยกลับมาจัดการ devil ให้หมดทุกตัว เป็นไงฉันเก่งไหมเท่มากๆเลยอ่ะสลามอ่ะ แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย นายต้องมาเจอบอสใหญ่แล้วเนี่ย โอ้โห บอสใหญ่กำลังจัดการฉันเรียบร้อยแล้วทุกคนสลามโดนจัดการไปแล้ว อืมคนถัดไป creeper แล้วกันนายนั่นแหละครับผม อืมผมแข็งแรงและตัวใหญ่มากผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เรื่องแค่เนี้ยเรื่องจิ๊บจิ๊บ โอ้ใหญ่ขึ้นมาอีกเป็นสองสามสี่ห้าเท่าของตัวผมเลยครับโอ้โหเจอ devil เหรอฉันไม่กลัวนายหรอกนะ อ๋อฉันกระโดดได้อ๋อหนึ่งบวกห้าเหรอหนึ่งบวกห้าเป็นเท่าไหร่อะทุกคนเป็นเจ็ดใช่ไหมอ๋อแค่นี้นายก็ผิดแล้ว creeper ฮะผิดเหรอแล้วคือยังไงอะแต่ฉันไม่สนใจหรอกเนาะฉันก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วกันฉันคิดว่าวันนี้ฉันจะเป็นแชมป์นายจะเป็นแชมป์ไม่ได้เพราะฉันจะจัดการนายเดี๋ยวนี้ creeper ไม่นะอย่าทำฉันเลยฉันขอร้องล่ะเอามงกุฎคืนมาฮะฮะฮะทุกคนเราควรจะหนีนะครับ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละกลับบ้านกันเลยครับ
เอาล่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
บ๊ายบาย